Morning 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 เอมอ่ะพี่เอมเล่นกับพี่อ้อยอ่ะ Morning ใครอ่ะ โอ้ยยิ้มหวานอารมณ์ดี
เราจะมาดูคุณผิง
เออคุณผิงอ่ะลง
พาหลานอาบน้ำนะคะ
ไป ลงอ่าง อืม
เช็คก่อนเช็คก่อนโอ้ยเอา เอาไว้ เอาตัวเองเอา
อ่ะไปหาพี่อ้อยไปหาพี่อ้อยเลย วันนี้มารับ Emily แต่เช้าเลย เพราะว่าวันนี้เราจะไป ประเดิมโดยการที่ว่าบุญแรกของเราก็คือ ทำโรงทานที่วัดนาคปรกก่อนนะคะนาคปรกภาษีเจริญ แล้วก็ถวายเพลพา Emily แล้วก็พาแม็กซ์เวลแล้วก็พาเจ้าของวันเกิดก็คือน้องซาร่าไปทำบุญเนาะไปรับพรจากพระผู้ใหญ่แล้วก็ไปขอพรจากพญานาคที่วัดนาคปรกให้ Emily รวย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 ไหมลูก รวยไหมคะรวยรวยก่อน แล้วเราก็จะไปทำบุญอะไรนะ เราก็จะไปทำบุญมูลที่อะไรนะพี่ปุ่น
มูลนิธิบ้านพระพรค่ะ
บ้านพระพรมูลที่บ้านพระพรกันเนาะไปช่วยเหลือ
เด็กกำพร้า
เด็กกำพร้ากันวันนี้ทำบุญกันทั้งวันเลยใช่ไหมลูกใช่ไหมคะเอม yes
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอวดีนะกว่าเอวดีนะกว่า รางวัลไม่ใช่นะรางวัลนะ